หน้าฝรั่งจมูกโด่งลิเดียคลอดลูกแล้วเรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆสำหรับข่าวดีครั้งล่าสุดของครอบครัวคนบันเทิง อย่างแมทธิวดีน และลิเดียสรันรัตน์เมื่อบนอินสตาแกรม @matthew.dean1 และ @ลิเดียสรันรัตน์ได้มีการโพสต์ภาพถ่ายอวดความน่ารักน่าชังของทายาทหมายเลข 3 ให้แฟนคลับ และคนรักเด็กได้ชื่นชม อย่างเป็นทางการหลังจากที่ตั้งตารอเจอหน้ามานานกว่า 9 เดือนเต็ม อีกทั้งงานนี้ทั้งคู่ยังได้แนะนำตัวทายาทตัวน้อยผ่านแคปชั่นว่า Welcome to the world Dion 7 เดือน 10 2022 @dion.dean และเด็กชายดิออนดีน สวัสดีครับผม โดยที่ในช่องคอมเมนต์ก็มีแฟนๆ และเพื่อนพ้องคนบันเทิง เข้ามาร่วมส่งข้อความ แสดงความยินดีและร่วมต้อนรับหลานชายป้ายแดงกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ